นี่ ตอนนี้เราก็มีแขกมาเยี่ยมอีกแล้วเด้อ นั่นคือพี่แมงและพี่เอ็มนั่นเอง เพิ่นมาทานข้าว แล้วก็จะมีภารกิจไปต่ออีกที่มหาสารคามนั่นเองเด้อ ก่อนจะกลับเพิ่นก็แวะมาเยี่ยม มาทักทายแล้วก็ทานข้าว แล้วก็จากนั้นก็จะมีภารกิจไปต่อ นั่นคือที่สารคาม แล้วก็ไปร้อยเอ็ดต่อ ไปจบที่อุดรธานีนั่นเองเด้อ นี่ตอนนี้ก็ให้พี่เพิ่นคุยกันไปก่อน แล้วก็เราก็จอบถ่าย ตอนนี้เราแอบถ่ายนู่น แต่เราซูมเอานู่น เราไม่ให้เพิ่นรู้ตัวว่าเราแอบถ่าย เนี่ยก็มีเด็กน้อยสองคนกำลังถือมา นี่ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรหน่อยเด้อ แล้วก็เด็กๆของเรานั่นเอง เพื่อเป็นค่าขนมนมเนยสำหรับเด็กน้อย พี่โค้ก พี่โถ โกกิโมจิของเรานั่นเองเด้อ เห็นปะ โอเค
จริงเหรอ ยูดูตัวเล็กกว่าไอนะ
นี่หลังจากนั้นเพื่อนก็เข้าไปรับประทานอาหารแล้ว <coughs> อันนี้ก็จะเป็นซุ้มต่างๆเด้อ นี่ วันนี้ลมแรงมาก ลมแรง อากาศค่อนข้างเย็น นี่ ตอนนี้บรรยากาศทั่วไปก็จะประมาณนี้เด้อ นี่ ประมาณนี้แหละ ช่วงนี้ก็ 10 โมงครึ่ง เกือบจะ 10 โมง 40 แล้วเนาะ นี่ ตอนนี้บรรยากาศก็จะ เอา 11 โมงแล้วติ เอาอีหลี เอา บ่ทันเตือนกันวางกัน
11 โมง
เข้าใจว่าเป็นยัง 10 โมงกว่าๆอยู่
ทำไม
ที่ไหนได้เป็น 11 โมง
10 โมงกว่าๆแล้วมันทำไมคะ
ไม่ทำไมหรอก ถามมึงซื่อๆ
ถามดูเฉย
เออ ถามดูเฉยๆ นี่ เราไปดูกันต่อเด้อ นู่น เพื่อนก็นั่งอยู่ในซุ้มนู่น ซุ้ม 7 นู่น ซุ้มหลังที่ 7 ของเราไหนมะ กำลังนั่งทำคลิปคุยกันอยู่ เราก็แอบถ่ายอยู่ไกลๆ <coughs> นั่นเอง นี่ ปล่อยเพื่อนคุยกันทำคลิปไป แล้วก็แอบทำคลิปของเราอยู่ฝั่งนี้ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนั่นเองเด้อ บรรยากาศรอบๆจะเขียว เต็มไปหมดด้วยต้นข้าว ป่าข้าวนั่นเองเด้อ นี่มากันนะ บรรยากาศก็จะฟินประมาณนี้ ส่วนด้านหน้าบ้านเราก็มีบ่อเลี้ยงปลา คลองไส้เป็ด บรรยากาศเดือนมีนา เดือนกุมภามีนาเมษาของเราไม่แล้งเด้อของเราจะ <coughs> เป็นบรรยากาศสีเขียว นี่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อของเรานั่นเองเด้อ เห็นบ่ปุ่นนะ ตรงกลางก็จะมี ที่ ทำเป็นน้ำพุ เพื่อ บางที <coughs> เราจะให้น้ำมีออกซิเจนเยอะๆนี่น้ำเพิ่นจะได้ใสแล้วก็จะเกิดน้ำพุขึ้น ส่วนด้านหลังก็นู่น ไม่สวยเพื่อนก็ไปจัดการให้หมดแล้วตรงแปลงผักของเราผักกำลังงอกงามมีข้าวโพดมีผักหลากหลายชนิดมีพริกมีมะเขือ มีกะเพรามีใบมะกรูด นี่ตะไคร้ข่า ก็ทำความสะอาดเกลี้ยงเกลา ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆ 11 โมงเด้อตอนนี้ก็ โอเค พาดูรอบๆบริเวณ แต่ที่สำคัญคือ นี่ <coughs> ฝรั่งที่พี่เพชรเอามาลงไว้รู้สึกว่าจะออกลูกให้เห็นแล้ว อีกหน่อยเราก็จะมีฝรั่ง เอาไว้ <coughs> ทานกันนั่นเองเด้อไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าแต่มันออกลูกน้อยๆล่ะ นี่ส่วนข้างนั้นก็จะเป็นต้นยี่หร่า ใบยี่หร่าที่เราเอาไว้ใช้ในร้าน นั่นแหละ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่ชมคลิปชมโฆษณาพี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆแล้วเด้อไปแล้วบ๊ายบาย